ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Ladda pa tour จะส่งน้อง Alisa ย้ายเมืองนะคะ แล้วยายเดินไปไหนแล้วคุณยาย Ammy Ammy Alisa จะย้ายไปอยู่Bergenค่ะ เมืองที่เป็นสวยงามของBergenเป็นเมืองมรดกโลกนะคะ ไปไปไป เดินไปลูกไปค่ะ เดี๋ยวจะเดินไปสถานีรถไฟกันนะคะ ยายอยู่นู่นด้วยค่ะ ยายไปเดินไปแล้ว ยายไม่ย้ายแต่ว่าย้ายกัน สี่คนนี่ค่ะ นี่ค่ะ จะย้ายไปเมืองBergenนะคะ Alisa น้องเรา ค่ะวันนี้นะคะ Ladda pa tour จะมาส่งน้อง Alisa ไปอยู่Bergenนะคะ นี่น้องลลิสาอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปน้องๆจะเดินทางกันโดยรถไฟนะคะ รถไฟไปต่อที่ Sandefjord เหรอลูกไปต่อที่ Sandefjord นะคะ เดี๋ยวจะดูว่ามีอะไรไปบ้าง Alisa จะไปแล้วเหรอลูกโอ้ยหลับปุ๋ยแล้วจะไปแล้วเดี๋ยวกลับมาเยี่ยมยายนะคะ โอเคนี่ค่ะเห็นไหม นี่ ไปกันสามคนแม่ลูกแล้วก็พ่อเขาด้วยนู่นค่ะพ่อทางนู้นพ่อน้อง Alisa แล้วก็ยายไม่ไปก็ยายป้าป้า Alisa อยู่นู่น โอเคค่ะของไปโอเคค่ะ ค่ะตอนนี้รอรถไฟนะคะ รถไฟยังไม่มาค่ะ ต้องรอรถไฟก่อนนี่กระเป๋า น้องก็ต้องเอาไปด้วยก็คืออุปกรณ์ของน้องก็รถเข็น แล้วก็กระเป๋านี่ค่ะ กระเป๋า3-4ใบนะคะ4ใบแล้วก็นี่ค่ะ อุปกรณ์ที่น้องจะใช้ก็คือ รถนี่สำคัญ จะต้องขึ้นรถไฟไปลงที่ Sandefjord แล้วก็ต่อเครื่องบินนะคะ เครื่องบินต่อไปถึงBergen นะคะ โอเคค่ะ นี่เป็นการซื้อตั๋วนะคะเอากดไปดู การซื้อตั๋วรถไฟ จะต้องติ๊กเข้าไปก่อนแล้วก็ใส่เราสมมติเราจะไป
แล้วก็เราจะไป
Sandefjord ใช่ไหมติ๊กซันดิฟิยุทธไป
สันฟิวตัวนี้
ติ๊กเข้าไป
ก็เราผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่2 คน
สองแล้วก็เด็กคนหนึ่ง
แล้วก็ เด็ก 1คน
สองคน
เด็ก2คน <laughs> โอเค
หนึ่งคนหนึ่งคน0 ถึง 5 ขวบหนึ่งคน 6 ถึง
อ๋อ นี่ค่ะก็จะบอกไว้หนูพูดไปด้วย
7 ขวบ ค่ะ
ต่อไป
แล้วก็ต่อไปก็คือว่าเราจะเลือกเอา อันไหนเวลาอันไหนค่ะ
เวลา ซึ่งของเราเลือกเวลาไหน
ของเราเป็นเครื่องตัวนี้
ลองคลิกเข้าไป นี่ราคาค่ะ
คลิก
ราคาจากนี่ไปถึง
ราคา 309
จากพอสเกินไปถึงซันดิฟิยุทธใช่ไหม
ซันฟิสโชน
ซันดิฟิยุทธก็คือ4คนเนาะ
สี่คนค่ะ
4 คนราคาอยู่ที่390ค่ะ4คน นะต่อไปเราก็
ต่อไป
เป็นขั้นตอนการอะไร แต่เราไม่ต้องทิกเพราะเราซื้อแล้วใช่ไหม
แบบนี้ ใช่ค่ะ
เพราะเราซื้อแล้วจากในเว็บนะคะ
ก็
มันก็จะเห็นมันก็จะบอกราคาแล้วก็จะบอกว่า
ตอนนี้แล้วก็บอกว่า จ่าย
ไม่จ่าย
ก็จ่ายก็
เขาจะบอกว่าถ้าเราจะจ่ายตังก็โอเคตรงนี้ก็คือจบถ้าหนูไปติ๊ก
แล้วก็จ่ายเงินสดและจ่ายคาร์ด
เอ้าไปติ๊กอะไรมาล่ะ ฮะ อะไรมานะมันว่าอะไรลูก
อุ้ยโทษที
เขาว่าอะไร
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> อย่างนี้
ก็เป็นเสร็จขั้นตอนใช่ไหม
ใช่แต่
เสร็จขั้นตอนการซื้อตั๋วค่ะ
แล้ว
การซื้อตั๋วทางเครื่องนะคะ
Har du 1645 eller 47?
นี่เป็นตารางรถไฟค่ะ
Er det noe?
ไหนของเรา cancel เอ้า ทำไม cancel ซะละลูก เกิดอะไรขึ้นอ่ะ นั่นไงมาแล้วมาแล้วใช่ป่ะ มาแล้ว instinct มาแล้วเขาว่าอะไร
1548 står
นั่น cancel อีกแล้วน่ะ อันไหนหนูจะไปทำไม
Ja, 40, det er 47, men nå står det at det går 48 istedenfor.
16.
ตารางรถไฟจากเมืองเฉียนนะคะ
Det er 16 nå.
ตารางรถไฟเขาจะบอกค่ะ มันจะมาตรงเวลาเป๊ะนะคะ Ammy ยืนดูหน่อยโหหันหน้ามาชุดอะไรเขาเนี่ย บอกสิ <laughs> ดูหน่อยดูหน่อยใจ <laughs> นู่น จะไปเป็นสาว Bergen แล้ว Ammy แล้วก็เป็นสาว Bergen อันนี้รถไฟไม่ใช่จากออสโลไปเฉียนค่ะ อันนี้รถไฟไปเฉียน นี่จะไปเฉียนนะคะ ไม่ใช่ไป Bergen ไม่ใช่ไปคันนี้น้องจะไปคันต่อไป อันนี้เขาจะไปเฉียนเนาะ ข้างหน้าไปทางเฉียนค่ะรถไฟ คนมาจากออสโลค่ะคันนี้มาจากออสโล ก็ลงที่เมืองพัสกืนเพราะรถไฟจะไปต่ออีกสถานีหนึ่งที่เฉียนนะคะ นี่สถานีพัสกืนนี่ค่ะพัสเกรน เกรนแล้วคนก็จะไปทางโน้นไปเฉียนเขาลงเมืองนี้กัน รถไฟไปต่อที่เฉียนค่ะ เดี๋ยวเขามารับกันแล้ว ค่ะลิสาน้อยอยู่นี่ เอ๊ะ เดี๋ยวกลับมาเยี่ยมยายนะ โอเค จะปิดหน้าทำไมล่ะคุณนาย อ้าวค่ะ นี่ลิสาน้อยกับน้อง Ammy จะย้ายบ้านไปอยู่ Bergen แล้วค่ะ มาส่งน้องขึ้นรถไฟนะคะ หนูบ๊ายบายที่ลูกบ๊ายบาย แลบลิ้นตอกให้ยิ้ม น่ารัก นี่ยายอยู่นี่ลูกยายอยู่นี่ กลับไปเยี่ยมยายนะเรานะยายยายยายยิ้มยิ้มก่อน ยิ้มยิ้มยิ้มลิสาน้อยมาเยี่ยมยายด้วยนะบอก นี่มาเยี่ยมสองยายด้วยหนูไปละ กลับมาเยี่ยมสองยายด้วยนะจ๊ะ <laughs> น้องยาย Bergen ค่ะ บอกสิ <laughs> ยายคิดถึงแน่เลย โอเคค่ะ ค่ะ รถไฟกำลังจะมาแล้วค่ะ ทุกคนเตรียมตัวนะคะ รถไฟมาแล้วลูก รถไฟมาแล้ว bye bye นะลูกนะ เดินทางปลอดภัยกันนะคะลูก กลับมาเยี่ยมยายใหม่นะคะ ลิสาน้อย Ammy กลับมาเยี่ยมยาย กลับมาเยี่ยมยายนะลูกนะ ค่ะ น้องๆขึ้นรถเรียบร้อยไปแล้ว bye bye นะลูกนะ bye bye ค่ะลูก กลับมาเยี่ยมยายใหม่นะคะ ลิสาน้อย คนเก่งของยายนะลูกนะ bye bye จ้ะลูก bye bye นะคะ เดินทางปลอดภัยกันค่ะ เด็กๆ ไปแล้วค่ะ ลิสาน้อย ไปBergenนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ